สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ เห็นภาพแล้วช้างศึกจะชนใคร รอบตัดเชือกซีเกม หลังเหตุการณ์สุดช็อกครับ ฟิลิปปินส์โค่นแชมป์เก่าอินโดนีเซีย 1-0 ทำให้ตารางมันปั่นป่วนยิ่งกว่าพายุฤดูร้อนครับ บอกเลยครับว่าเส้นทางเข้าชิงของช้างศึกตอนนี้มันชัดขึ้น แต่ก็อันตรายขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ ใครว่าซีเกมครั้งนี้ง่ายครับ ตอนนี้ทีมที่ไทยอาจจะต้องเจอในรอบรอง มาแบบครบทุกอารมณ์ ทั้งดุดัน ทั้งแค้นฝังหุ่น ทั้งคู่รักคู่แค้นเก่าๆ ที่เจอกันทีไรไฟลุกทุกนัดเลยครับ สถานการณ์กลุ่มล่าสุดนะครับ กลุ่ม A ช้างศึก 1 ไทย 3 แต้ม บวก 5 2 ติมอร์ 3 แต้ม ลบ 3 และ 3 สิงคโปร์ 0 แต้ม นัดสุดท้ายครับ วันที่ 11 ธันวาคม ไทยจะพบสิงคโปร์ ไทยเข้ารอบแน่นอน 999.99% ในฐานะแชมป์กลุ่ม กลุ่ม B บ้านแห่งความตึงเครียดครับ 1 มาเลเซีย 3 แต้ม บวก 3 2 เวียดนาม 3 แต้ม บวก 1 และ 3 ลาว 0 แต้ม ตกรอบ นัดสุดท้ายครับ เวียดนามจะเจอกับมาเลเซีย เสมอจูงมือเข้ารอบทั้งคู่ แต่ถ้ามีแพ้งานนี้งอกทันทีครับ เพราะอันดับ 2 ต้องลุ้นกลับกลุ่ม 4 กลุ่ม 4 กลุ่มมรณะ 1 ฟิลิปปินส์ 6 แต้ม เข้ารอบแล้ว 2 อินโดนีเซีย 0 แต้ม ลบ 1 และ 3 เมียนมา 0 แต้ม ลบ 2 นัดสุดท้ายครับ วันที่ 12 ธันวาคม อินโดนีเซียจะพบกับเมียนมา ใครยิงเยอะกว่ามีสิทธิ์เป็นอันดับ 2 ที่ดีที่สุด เนื่องจากอันดับ 2 กลุ่ม A ติมอร์ประตูได้เสียติดลบหนักครับ สู้กลุ่มอื่นไม่ได้แน่ ติมอร์ตกรอบโดยปริยาย ไทยจะเจออันดับ 2 กลุ่ม B หรือกลุ่ม C เท่านั้น คู่แข่งที่ไทยมีสิทธิ์เจอสูงสุดตอนนี้นะครับ ก็คือเวียดนามโอกาสสูงมาก ถ้าเสมอกับมาเลเซียเข้ารอบทั้งคู่ แต่ประตูได้เสียของเวียดนามดีกว่า มีลุ้นเป็นอันดับ 2 ดีสุดครับ งานหินแน่นอน แค้นนี้มันไม่เคยจาง 2 มาเลเซียก็ยังมาได้ ถ้าแพ้เวียดนามแบบไม่เยอะ แล้วอีกกลุ่มยิงกันไม่หนัก มาเลเซียมีลุ้นอันดับ 2 ดีสุดเหมือนกันครับ สไตล์บอลบูเข้าถึงตัว โดนทีมีงง 3 อินโดนีเซียมีโอกาสปานกลาง แต่กดดันสุด แม้ฟอร์มจะสะดุดนะครับ แต่ถ้าอินโดนีเซียยิงเมียนมาหนักๆ เช่น 3-0 และ 4-0 ก็มีลุ้นกลับมาเป็นอันดับ 2 ดีสุดครับ ถ้าเจอกันมวยแท้องศาเดือด 4 เมียนมาต้องยิงเหนือมนุษย์ โอกาสน้อยที่สุดครับ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดขึ้นจริงครับ จะเป็นเซอร์ไพรส์บอลซีเกมรอบนี้ คาดการณ์นะครับ ถ้าต้องให้ฟันธงแบบไม่กลัวดราม่าไทยมีโอกาสเจอกับเวียดนามสูงที่สุดเลยครับ รองลงมาก็คือมาเลเซียครับ ส่วนอินโดนีเซียจะได้ก็ต่อเมื่อยิงเมียนมาเละเท่านั้น และจากทรงบอลตอนนี้ครับ ไทยดูเหนือชั้นกว่าในเรื่องของสปีดเกมและความเฉียบคม แต่รอบรองครับมันคืออีกโลกหนึ่งความผิดพลาดแค่หนึ่งครั้ง อาจจะหมดสิทธิ์ชิงทองทันที และแฟนบอลแหละครับคิดว่าถ้าเลือกได้แฟนบอลอยากให้ไทยเจอใครในรอบรอง เวียดนาม มาเลเซีย หรือว่าอินโดนีเซีย และคุณมั่นใจแค่ไหนว่าไทยจะไปถึงนัดชิงคอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับช็อกทั้งลีกเควินอยากกลับไทยแต่ทำไมไทยยังส่ายหัวข่าวใหญ่วันนี้ครับสะเทือนทั้งวงการเควินดีโรมรัมอยากกลับไทยแบบจริงจังแต่ทีมไทยกลับคิดหนักสุดชีวิตนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับเควินดีโรมรัมครับต้องการฉีกสัญญาออกจากสลังงอเหตุผลหลักก็คืออยากกลับมาเล่นไทยลีกนั่นเองครับเพราะมาตรฐานฟุตบอลไทยครับสูงกว่าการบริหารดีกว่าคุณภาพเกมแข่งขันดีสุดในอาเซียนแต่ปัญหาใหญ่ที่กำลังทำให้ทุกอย่างสะดุดก็คือค่าเหนื่อยของเควินครับแพงมากระดับที่มีเพียงไม่กี่สโมสรในไทยเท่านั้นนะครับกล้าจ่ายตามที่รายงานระบุมานะครับผลคือพลังการ FC ครับทีมที่มีข่าวโยงกับเขาหนักสุดในช่วงนี้ดูท่าจะสะบัดมือเบาๆแล้วบอกไม่เอาดีกว่าต้องทำใจก่อนครับว่าเควินคือแบ็กซ้ายที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติไทยครับสปีดดีเทคนิคดีเติมเกมโหดยิงได้จ่ายได้มาตรฐานระดับซีเกมคิงส์คัพยังถือว่าสบายๆแต่ค่าเหนื่อยของเขาตอนอยู่มาเลเซียครับแต่ระดับท็อป 3 ของนักเตะไทยทั้งหมดที่เล่นต่างแดนครับนี่แหละครับตัวเลขที่ทำให้ทีมไทยชะงักกันหมดทีมระดับลุ้นแชมป์ยังต้องคิดหนักทีมระดับกลางตารางยิ่งไม่ต้องพูดถึงส่วนทีมเล็กๆฝันไปก่อนครับดังนั้นครับเคสนี้มันเลยไม่ใช่แค่อยากกลับไทยแต่มันคือศึกตัวเลขมหาโหดในตลาดซื้อขายนั่นเองครับถ้าเควินนะครับจะกลับไทยจริงมีแค่ 4-5 ทีมเท่านั้นที่พอจะเอาไหวเช่นเมืองทองการท่าเรือบีจีปทุมบุรีรัมย์ต้องดูแผนราชบุรีแอบลุ้นนิดๆแต่ถามว่าทุกทีมอยากได้ไหมอยากได้ครับใครไม่อยากได้แบ็กซ้ายทีมชาติบ้างแต่ถามว่ากล้าจ่ายไหมอีกเรื่องหนึ่งเลยครับถ้าเควินนะครับยอมลดค่าเหนื่อยลงมา 20-30% โอกาสกลับไทยเท่ากับเปิดกว้างทันทีถ้าไม่ลดนะครับก็อาจจะต้องอยู่สลังงอแบบจำใจต่อไปตอนนี้นะครับลูกบอลสัญญามันอยู่ที่เควินแล้วครับว่าจะยอมมากแค่ไหนและแฟนบอลนะครับถ้าคุณเป็นเควินจะยอมลดค่าเหนื่อยเพื่อกลับไทยไหมคอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาปิดท้ายกันที่ไม่รอดเป่าไพโรจน์โดนเชือดเงียบหลุดสารระบบแบบไร้กำหนดกลับเลยครับเรื่องนี้ไม่ต้องรอคำสั่งไม่มีประกาศไม่มีดราม่าเพิ่มแต่บอกเลยครับว่าสะเทือนทั้งวงการลูกหนังไทยเลยครับหลังเกมที่กลายเป็นมหากาพย์ชลบุรีเปิดบ้านเอาชนะบุรีรัมย์ไปได้4-2ครับคนทั้งสนามยังงงไม่หายอยู่วันนี้ทุกอย่างชัดเจนแล้วเป่าไพโรจน์บุญกำเนิดครับโดนแบนยาวแบบเงียบๆชัยวัฒน์กันสุธาครับผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินยอมรับชัดผู้ตัดสินทำหน้าที่ผิดพลาดจริงช็อตใบแดงของเลสลี่อับโบครับและช็อตที่โบลิงกิยิงทั้งสองจังหวะไม่มีฟาวล์แม้ชลบุรีครับจะไม่ได้ยื่นตรวจสอบแต่ความผิดพลาดร้ายแรงเกินรับได้คณะอนุกรรมผู้ตัดสิน บวกกับคณะกรรมการวินัยมารยาทมีมติลงโทษนะครับแบนยาวออกจากสารระบบผู้ตัดสินแบบไม่มีเส้นตายไม่มีประกาศคืนสนามไม่มีกรอบเวลาใดๆทั้งสิ้นนี่คือบทลงโทษหนักสุดแบบเงียบๆที่ฟุตบอลไทยเคยทำกับผู้ตัดสินรายหนึ่งครับนี่มันไม่ใช่การแบนธรรมดาครับแต่มันคือสัญญาณชัดว่าฝ่ายผู้ตัดสินเริ่มรับไม่ไหวกับความผิดพลาดระดับเกมเปลี่ยนผลการแข่งขันแล้วเพราะอะไรเกมนี้คือแมตช์บิ๊กแมตช์ระดับประเทศครับเงินเดิมพันของสโมสรหลักร้อยล้านความผิดพลาดทำให้ภาพลักษณ์ลีกเสียหายมากจนถึงขั้นที่เสี่ยนบอันนบสิงโตทองของชลบุรียังพูดเองว่าถึงเวลายกระดับผู้ตัดสินไทยแบบจริงจังเสียทีนี่คือการเคลื่อนไหวที่เกิดจากความกดดันสะสมมานานครับและตรงนี้มันระเบิดออกมาแล้วคาดการณ์ต่อจากนี้ครับมีโอกาสสูงที่จะรีฟอร์มทีมผู้ตัดสินครั้งใหญ่ตั้งแต่กระบวนการอบรมจนถึงระบบ VAR การลงโทษครั้งนี้อาจจะเป็นเคสตัวอย่างครับเพื่อไม่ให้ผู้ตัดสินคนอื่นเกิดความผิดพลาดซ้ำรอยในเกมใหญ่ๆเปาไพโรจน์อาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลยถ้าดูจากน้ำเสียงและคำตัดสินนี่อาจจะไม่ใช่พักแต่เป็นปิดฉากอาชีพและแฟนบอลแหละครับคิดว่าบทลงโทษนี้เหมาะสมแล้วหรือยังเบาไปฟุตบอลไทยควรยกระดับผู้ตัดสินแบบไหนถึงจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกคอมเมนต์มาคุยกันครับ แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ